เปิดคำทำนายนางสงกรานต์ปี 65 นางกิริณีเทวี ทุกๆปีช่วงวันสงกรานต์ผู้คนจะรอฟังคำทำนายนางสงกรานต์ประจำในแต่ละปี นางสงกรานต์ประจำปีนี้มีชื่อว่านางกิริณีเทวี หรือนางการกินีเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จยืนมาเหนือหลังช้าง เป็นพาหนะ โดยคำทำนายนั้นกล่าวว่าปี 2565 นี้ฝนจะดีตลอดทั้งปี แต่ต้องระวังเรื่องพืชผลเสียหายและภัยสงคราม โดยที่วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน 2565 ซึ่งเป็นวันแรกของเทศกาล เป็นวันที่พระอาทิตย์ย้ายออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ โดยวันที่ 16 เมษายน เวลา 13:49 น. 48 วินาที เป็นการเปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็นจุลศักราช 1384 ซึ่งในปี 2565 นี้ วันอาทิตย์เป็นอธิบดี ฝนบันดาลให้ฝนตก 400 หาตกในเขาจักรวาล 160 หา ตกในป่าหิมพานต์ 120 หา ตกในมหาสมุทร 80 หา ตกในโลกมนุษย์ 40 หา นาคราชให้น้ำ 4 ตัว ทำนายว่าฝนดีตลอดปี ส่วนเกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีธนู ชื่อเตโช คือธาตุไฟ ทำนายว่าน้ำน้อย อากาศยังร้อน ขณะที่เกณฑ์ธัญญาหารชื่อวิบัติ ข้าวกล้าในไร่นาจะเกิดกิมิชาติ คือมีด้วงแมลงรบกวน ข้าวกล้าจะได้ผล1ส่วน เสีย5ส่วน บ้านเมืองจะเกิดยุทธสงคราม จะฆ่าฟันกัน จะนิราชจากกัน จะเสียหายเป็นอันมาก วันดีในปีนี้ วันพุธเป็นธงชัย วันอังคารเป็นอธิบดี วันอังคารเป็นอุบาท วันพฤหัสบดีเป็นโลกาวินาศ โดยความเชื่อและตำนานของนางสงกรานต์นั้น มีตำนานว่านางสงกรานต์เกิดเป็นพระธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์และเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช ซึ่งมีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมแห่รอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปี หรือในวันสงกรานต์นั่นเอง โดยมีเกณฑ์กำหนดว่าวันสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายน ตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ โดยปีนี้คือนางกิริณีเทวีนั่นเองครับ